ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะเอามื้อนี้มากามาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับ FC ครับก็มี FC คอมเมนต์มาเนาะครับเนาะอยากได้ หลักสิบล่างมันบ่ครับ FC หลักสิบล่างเป็นเลข3ตัวมาตัว นะครับเนาะหรือมาทั้ง2ตัว ทั้งหน่วยทั้ง10ก็มีนะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ FC เนาะ นี่ครับ FC เตรียมก็จะให้เบิ่งเนาะครับเนาะนี่ ครับ มันมาผ่านงวดเมื่อกี้นี่ครับ FC งวดที่ผ่านมามันมาออก6 7มาเป็นหลักสิบบนเนาะครับเนาะ ผ่านงวดเดียวงวดต่อมากันนี่ครับ FC ครับ ก็หลักสิบก็ถือว่าหนึ่งเนาะครับเนาะแต่ว่ามันมานำกัน สูตรนี้ นะครับเนาะนี่งวดนี้ เดี๋ยวพ่อแต้มสิพามาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะเฮ็ดแตะงวดนี้ลงมาเนาะสองงวดเนาะ FC เนาะ ครับ เบิ่งนำกันเลยครับ FC ใส่737 867 03 8 10วันนี้ใส่ตัวใดๆครับเลขหน้า ครั้งที่หนึ่งนะครับเนาะ FC เนาะ เลขท้าย ท้ายครั้งที่หนึ่ง ท้ายครั้งที่สองครับ FC หน้าครั้งที่หนึ่ง 349เนาะ 9เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ท้ายครั้งที่หนึ่ง985โอ้แม่นท้ายครั้งที่989นะ FC เนาะขอโทษหลายๆครับ ท้ายครั้งที่สอง788ครับ FC เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง738เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง578นะครับเนาะ เลขท้ายครั้งที่สอง870ครับ FC เอาตัวใดมาบวกมาลบกันเนาะครับเนาะ หลักพันหน่วยสิบร้อยพันหลักพัน หน้าครั้งที่หนึ่ง หลักสิบ หลักหน่วยสองเทือนะครับ FC เลขท้ายครั้งที่สองครั้งที่หนึ่ง หลักสิบ หลักหน่วย ท้ายครั้งที่สองหลักสิบนะครับเนาะ FC มีบวก 4คงที่ครับ FC ตัวนี้มันจะมีบวก 2บวก1ครับ FC เดี๋ยวพอเตรียมเฮ็ดไว้กัน นะครับ FC 10ล่างนะครับ FC เด้อ10ล่าง นะครับ หลักสิบล่าง นับไปพร้อมกันครับ FC อันนี้2 9 18เนาะเราก็ใส่8ไว้ อันนี้2 8 16เราก็ใส่6ไว้เนาะครับ FC เนาะมันบวก2เทื่อ7บวก4เป็น11นะครับ11มาบวก8เป็น19 9บวก8เป็น17 7บวก9เป็น16 6มาบวก8เป็น14 4บวก4คงที่เป็น8บ่ครับ FC เราก็ใส่8นะครับเนาะ8บวก2คงที่ นะครับ FC นี่8บวก2เป็น10เราก็ใส่0นะครับ0มาบวก1ก็เป็น1นะครับ FC ครับ หลักสิบล่างนะครับเนาะ อันนี้ก็0บ่มีค่าเฮาก็บ่นับเนาะครับ FC เนาะ เอาก็มานับ3 3บวก6เป็น9เป็นบ่ครับ FC 9บวก7เป็น16 6มาบวก8 6บวก8เป็น14 4บวก7เป็น11 11มาบวก4คงที่เป็น15เนาะครับ FC เนาะเฮาก็ใส่5นะครับ ครับ FC 5มาบวก2คงที่เห็นบ่ครับ5บวก2ก็เป็น7ครับ7 7มาบวก1คงที่7บวก1เป็น8เนาะครับ FC เนาะ นี่ครับคือหลักสิบล่างนะครับ FC เอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับเด้อ FC เอาไปเฮ็ดไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ตอนนั้นแล้วก็พอเตรียมกันคือยืนยันคือเก่าเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ FC เนาะ เตรียมกับบ่รู้เดินหน้ามันสิเดินได้บ่ ครับฉะนั้นแล้วก็เอาไปเบิ่งใส่กับสูตรที่พอเตรียมเคยให้ไปเนาะครับเนาะคนที่ เฮ็ดไว้นะครับ เมื่อกี้มันก็มาเข้าหลักสิบล่างเนาะครับ FC เนาะ ครับ หนึ่งนี่แต่ว่ามันก็มานำกันนะครับนี่ ถ้าว่าเลขสามตัวมาทั้งหมดทั้งล่างเนาะครับ FC เนาะแต่ว่าเราเอาเฉพาะหลักสิบ หลักสิบล่างนะครับ FC เนาะ แต่ว่า เนี่ยงวดที่สิมาเนี่ยครับ FC ก็ พอเตรียมก็ได้เว้าอยู่นะครับเนาะมัน7กับ8มันส้นกันทั้งบนทั้งล่างเนาะครับ FC เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ FC ผู้มักคิดมักคำนวณคือกันกับพอเตรียมเอาไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ FC เนาะ ครับ พอเตรียมก็ เฮ็ดไปตามสูตรเนาะครับ FC บ้านนี้ จะมี FC อันถามมาเนาะครับเนาะ อันนี้9กับ0นี่มันเป็นเลขบนหรือเลขล่างท่าน มันเป็นเลขล่างนะครับ FC ครับ แต่ว่ามันเลข3ตัวมาตัวมันก็สามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ที่แน่ๆคือเลขล่างนะครับเห็นบ่มันก็เข้า0นะครับเนาะ10ที่มาเมื่อกี้นี่ อย่างงวดนี้ก็ได้5 6 7นะครับ ฉะนั้นแล้ว ก็เอามาเบิ่งใส่กันครับ FC แต่ว่าตัวนี้เลขบ่ได้ปักหลักนะครับ มาได้ทั้งหน่วยทั้ง10คันจะเฮามาเปรียบเทียบกันใส่นี่บ่ครับ FC มันก็ชนกันอยู่0เนาะ แต่ว่าสูตรนี้มันมานำกัน ครับ บัดนี้นี่ก็เบิ่งใส่กันเอาครับตัวใดมันชนนี่ครับ FC ครับนี่ ที่ได้เขียนสูตรไว้เนาะครับเนาะพวก ที่ได้เอาสูตรไปแล้วก็ เบิ่งเอาเบิ่งใส่กันเนาะครับเนาะอันนี้ <coughs> ก็เลขล่างนะครับ FC ได้40งวดยังไม่หลุดนั่นน่ะ นะครับมันได้890มันจะส้นกับสูตรนั่นสูตรเมื่อกี้นี่สูตรเมื่อกี้นี่ก็ได้890ด้วยกัน แต่ว่าวิธีการบวกมันคนละอย่างเนาะครับ FC ครับงวดนี้มันได้5 6 7อีกครับ FC นี่อัน40งวดเป็น40 41งวดนี้นะครับ FC เนี่ย เลขล่าง3ตัวมาตัวหรือมาทั้ง2ตัวนี่ ครับแต่ว่าส่วนมากก็สิมาตัวเดียวนะครับ อันนี้พ่อแต้มให้สูตรไปแล้วเนาะครับเนาะนี่ผู้ใดได้เฮ็ดสูตรไว้ก็เอานี่เอาไปเป็นหลักสิบนี่ครับ FC ครับเนาะก็สิมี FC ขอมาหลักหน่วยล่างพ่อแต้มบ่เข้าใจว่าพ่อแต้มได้เอาให้ไปนี่สูตรของมันนี่ หลักหน่วยบนนี่นะครับเนาะ หลักหน่วยบนนี่มันสิมาพลาดงวดนึงครับนี่ FC มาพลาดงวดนี่งวด012นี่ มันมาเข้าบนเอาเข้าล่างนี่0มาครับ FC นะพ่อแต้มมาเฮ็ดไว้เห็นบ่มันกลับมาเข้านะหลักหน่วยบนนะครับ เดี๋ยวพ่อแต้มจะพาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาสักสองสูตรสูตรล่างกับสูตรบนเนาะครับมื้อนี้เนาะ ครับเอาจบจากคลิปนี้แล้วพ่อแต้มก็สิลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ หลักหน่วยบนนี่ ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC ผู้มักคิดมักคำนวณเอาไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับเนาะ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขท้ายครั้งที่สองนะครับกับบวก4คงที่เฮาก็อย่าลืมนะครับเนาะ บวก4คงที่อย่าลืมครับเนี่ยเห็นบ่ครับ นับรวมออกมาได้แล้วมาลงแล้วก็บวก2บวก1นี่แหละคือโปรแกรมผ้าเฮ็ดนี่เนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอเบิ่งครับ FC เป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะผิดพลาดประการใดพ่อแต้มขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ FC พ่อแต้มก็บ่รู้คือกัน ก็เฮ็ดไปตามสูตรเนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะขอให้ FC ทุกคน พ่อแต้มลืมเนาะครับเนาะมืออื่นนะครับเนาะมื้อนี้ก็วันที่5ที่6ประมาณวันที่6พ่อแต้มสิมาสรุปให้เนาะครับเนาะ แล้วก็มี FC คอมเมนต์มาว่าอยากให้พ่อแต้มสรุปให้เนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วก็จะเป็นมื้อ วันที่6ประมาณนี้แหละครับลอตเตอรี่ก็ดีมาพอดี ทั้งบ้านพ่อแต้มลอตเตอรี่บ่อนมาดิ คันมาก็แม่นมามื้อนี้หรือมื้ออื่นนี่แหละลอตเตอรี่ก็ได้ เดี๋ยวมื้ออื่นพ่อแต้มสิมาสรุปให้เนาะครับเนาะทั้งบนทั้งล่าง ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้นะครับเด้อ FC ขอให้ FC ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม จงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่ามีนะครับเด้อ FC ทุกคน ห้ามเจ็บห้ามจนนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ